มันไว้นานก็บ่ดีแต่งแล้วสบายใจ ผมเคยเว้ากับแอดบีบีอยู่ผมสิเว้ามือแรกเลย ผมสิบอกเลย ผมเคยเว้าคำนี้ตอนมือที่ไปเบิ่งแอนอรดีอยู่ร้านสุขนิยม เป็นวันแรกที่ผมไปดู ที่ผมแอบไปเบิ่งแอนอรดีร้องเพลงอ่ะ แอดบีบีเว้าว่า บอสเจ้าคันเจ้าจีบได้เจ้าแต่งเลยเด้อเจ้าบ่ต้องไปขอเด้อว่าซั่น วันนี้เรานึกถึงคำพูดพี่บีตอนนั้นเลย
ยังก็ต้องคิดว่าจีบใครบ่ได้ อาจจะได้หลายๆอย่าง บ่แม่นหมายถึงว่าคันเจ้าจีบได้ไหม
จีบได้แต่งเลยบ่ต้องขอ
บ่ล่ะ
คอยอีกแล้วเตี๋ยเอาพี่บีใช่ไหม พี่บีแมนบอพี่บีเป็นคนเว้าเด้ คือพอแต่มาถึงมือนี่แบบมันอีหยังแบบบางครั้งมันเหมือนกับเจอเรื่องกัน มันคือจังเจอเรื่องบังเอิญ มันบังเอิญหรือเปล่าหรือมันมีอะไรมาขีดไว้มันถึงตรงกับที่เฮาแบบบางอย่างมันก็ตรงโพด
มันก็เป็นหน้าที่เฮา
เห็นบ่นี่ข่อยได้แต่งงานแล้วเดี๋ยวนี้ ข่อยสิได้เป็นเจ้าบ่าวแล้ว
อย่างก็
คือสิอยากอายเนี่ย เจ้าสาวคือสิงามแต่เขาสิกล้ายืนถ่ายรูป ผมก็รู้สึกสงสารเจ้าสาวอยู่นะ แอนอรดีเขาเป็นคนงามแหม เจ้าสิแต่งงานกับข่อยเป็น
ไปผูกในงานก็ได้ค่ะเพราะว่าในงานน่ะมันมีพิธีผูกแขนอยู่แล้ว
เงินหยอดกระปุกมันเป็นเงิน
คือพี่น้องบ่ต้องโอนก็ได้คั
มัน
นผู้ใดสิมาจังซี่นะ
เป็นเงินบ้าน AB อันนี้คือเราอธิบายเราไม่บ่แม่นอันนี้ของ ดึกๆเดี๋ยวเขาผมเข้าไปหา
คันเฮาเว้าเรื่องเงินก็สิมันก็สิว่าอุ้ยเฮาได้จากหม้องนี้เฮาได้จากหม้องนี้เฮาก็เลยบ่ค่อยอยากเว้าเรื่องเงินเด้เพราะว่าก็รู้สึกว่ามันก็เซนซิทีฟนะแต่คนที่เขาอยากสนับสนุนเนาะมันก็อีหลี คือบ้านเราอ่ะมันมีกิจกรรมตลอดเดี๋ยวอีกสักหน่อยหลังจากงานแต่งแล้วก็สิเป็นวันเกิดไอ้บอยดิบัดนี้แล้วก็มีผ้าป่าอีกจังซี่คือทุกคนเตรียมเลย <laughs> เขาสิบอก ทุกอย่างอ่ะแต่ว่าเราไม่เคยเอา
เราก็อยู่กันมาปีหนึ่งแล้ว
เฮาบ่ได้เอาเปรียบไผเด้พี่น้องเฮาบ่ได้เอาเปรียบไผการที่เฮามีเฮาก็ให้คือกันพี่น้องได้มาจังหมู่หนูเฮ็ดบุญหมู่หนูก็
ก็เป็นแบบนี้
คือเอาหมู่เจ้าเป็นหลักไว้ก่อนคือกัน
นี่เด้ก็เก็บเงินมาตั้งแต่มื้อนั้นจนมื้อนี้ก็เลยได้แต่งงานนี่เด้28ผมก็สิสู้ก่อนอยู่บ้าน แฟนคลับผู้ใดสิไป ผู้ใดทีมผมเนี่ยต้องไปก่อนเด้อยู่บ้านผมวันที่28
เออ
เข้าไป
อิ่มแล้วค่ะ
เขาเอิ้นว่าอหย่างก่อน เข้าไปฐานทัพเขาก่อน เขาเรียกอะไรอ่ะ ผู้ใดทีมเดียวกันกับข่อยต้องไป ต้องไปตั้งป้อม